จับลูกเทพให้เขาหน่อย
อ่ะจับ
อ่ะจับจับขึ้นมาจับมายายหน่อย
ได้อันไหนวะได้อันไหนวะ
จับมาลูกจับมาจับมาเร็ว
จับมาลูก
จับมาลูกจับมาเร็ว
อ่ะขึ้นมา
จับขึ้นมา
อ่ะจับขึ้นมาเดียว
จับขึ้นมา
อ่ะจับขึ้นมาจับขึ้นมา
จับมายายหน่อยจับมายายหน่อย จับสิลูกจับจับ
ไหน
จับดีๆ เอามือไหนถนัดอ่ะ โอ้โหแล้วอย่างนี้แล้วยายจะไปจับไงล่ะเนี่ยเอาทีละอันสิลูกเยอะไปหรือเปล่า แล้วจะไปไหวไหมหกตัวทีเดียวเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาแค่นี้เอาแค่นี้เอามายาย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  มาให้ยายสิ มายาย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 
ไหน อ่ะกี่ตัว
สาม อ่ะ มายายนะ เอาอีกไหม เอา เดี๋ยวสิไม่ต้องเทกระจาดเดี๋ยวยายดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง ยายดูก่อนมีอะไรมั่ง มีห้า
อ่ะห้า
มีเจ็ด
มีเจ็ด
โอ้โหอันนี้ซะด้วย มีศูนย์
มีศูนย์ อ่ะ
570
570ไปแล้วรอบหนึ่งค่ะอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเอาใหม่ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยายจะจับให้
เอาให้มันพอดีพอดีสิลูก
เอาพอดีสิลูกอย่าเอาเยอะ เอาลูกเทพเอาโชคให้เขาหน่อยลูก เอาลูกเทพเอาโชคให้เขาหน่อยอ่ะ จับมายาย จับ จับดีๆ เอาแม่นๆเอาจับดีๆจับแม่นๆจับมาทีละอัน เอามาเอาอันไหนอันไหนจับมา จับดีๆสิ ไอ้ลูกหมานี่ เฮ้ยมึงจะเป็นลูกหมาแล้วลูกเทพ
อ่ะ
อ่ะจับ
เอาจับ อ่ะลูกอ่ะ
จับ อ่ะจับ จับ
จับ
จับสิลูกจับ
เอออ่ะจับขึ้นมา
จับจับมาจับขึ้นมาจับขึ้นมาจับขึ้นมา จับขึ้นมา เอาจับขึ้นมาสิเอาจับมาเอา
อ่ะเร็วๆสิลูก อืม
จับมายายดิ อันไหนลง จับดีๆสิเอาจับดีๆเอาจับดีๆ จับมาจับ มาให้ยายดูสิเอามาเอามา
อืม อ่ะแม่จับมาเลย
อ่ะ
กี่ใบกี่ใบ
ใบเดียวอีกใบ จับมาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอันเดียวนะอันเดียว
อ่า
อันเดียวดิอันเดียวมายาย มายายมายายยาย
อ่า
ได้สองอันพอดีเลยเว้ย
อ่าอ่า
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
ได้สาม
ได้สาม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่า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 พอแล
สามตัวกับสอ้งตัวพอแล้วลูกเทพให้ลุงแอนถูกหวยนะคะให้ลุงแอนถูกหวยชัยโยให้ลุงแอนถูกหวยชัยโย
ว พอแล้ว เอ ว ปิดซอยเลี้ยงเลยซื้อ20 บาทโอเคบ๊ายบายโชคดีโชคดี
บ๊ายบาย